มาสู่เรื่องดีๆนะคะของพี่ทหารแล้วก็จิตอาสาร่วมถ่ายทอดสู่น้องนักเรียนกันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ค่ะพลตรีคณิศรอาสมะนะคะผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 ได้มอบหมายให้วงดนตรีจากหมวดดุริยางค์มณฑลทหารบกที่ 38 ค่ะคุณภักดี 38 พร้อมกับจิตอาสา 904 จัดกิจกรรมค่ะ เป็นกิจกรรมเสาธง 5 นาทีชวนน้องร้องเพลงชาติไทยนะคะเพื่อแสดงความจงรักภักดีแล้วก็ปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติร่วมกับนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำแก่นเหนืออยู่ที่ตำบลน้ำแก่นอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านค่ะเป็นกิจกรรมบรรเลงแล้วก็ขับร้องเพลงชาติเพลงสรรเสริญเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็เพลงบ้านเกิดเมืองนอนเพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซึ่งกิจกรรมนั้นก็ปฏิบัติอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดก็สร้างความสนใจค่ะให้กับน้องๆที่เป็นนักเรียนแล้วก็คณะครูด้วยค่ะ